สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราทำเมนูไก่นึ่งสมุนไพรจ้า นี่เราใช้น่องไก่ติดสะโพกนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตำพริก ตำพริก ตำกระเทียมแดง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูดให้เข้ากันนะจ๊ะ ก็นำมาคลุกใส่ไก่ที่เราจะเอาไปนึ่งนะจ๊ะ จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าเพื่อเพิ่มความอร่อย หอมน้ำปลาร้า ปลาร้า 1 ช้อนโต๊ะพอ ปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ ขออนุญาตใช้มือคลุกเคล้านะจ๊ะทุกคน เราก็จะได้ไก่นึ่งสมุนไพรแบบหอมๆ กลิ่นปลาร้า แซ่บ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยจ้า สวัสดีจ้า เราก็มาดูไก่นึ่งของเรานะจ๊ะ ปิดไฟเลยจ้า เรานึ่งประมาณ 45 นาทีเนาะ แล้วก็มาปิดไฟแล้วก็เช็คดูนะจ๊ะ ไปถึงไหนแล้วเลย เปิดฝาได้เลย นี่ ควันโขมงเลยจ้าทุกคน ไก่นึ่งสมุนไพรหอมๆ จ้า หอมน้ำปลาร้านะจ๊ะ เพราะเราใส่ปลาร้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็จะรอให้ไก่หายร้อนก่อนเนาะ เป็นคนที่แบบกินแบบรักสุขภาพเนาะทุกคน ไก่นึ่งสมุนไพรของเรา ก็จะน่องไก่ก็จะใหญ่มาก ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย เจอกันเมนูใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า